สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก JaeSecondhand Channel ครับวันนี้นะครับผมมีวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการ sync นะครับ Apple Watch นะครับกับเครื่อง iPhone ของเพื่อนๆนะครับ นะฮะ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆก็ ล้างนาฬิกาก่อนให้มันเป็นหน้านี้นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ยเป็นหน้านี้นะครับเสร็จแล้ว เพื่อนๆก็นี่ฮะ ปิดแล้วเปิด แล้วก็ลากขึ้นมา นี่ฮะเนี่ยฮะ มันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ ให้เรากดนะฮะ นี่ฮะ อ่าชัดๆ นะฮะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำการ ตั้งค่าเป็นฉันเองนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีแบบนี้มานะครับ ให้เพื่อนเนี่ยส่อง ส่องที่ตัวนี้นะครับเอากล้องนะครับ หันหลังกล้องส่องที่ตัวนี้ นะครับนี่ฮะ ส่องปึ๊บนี่ฮะ มันจะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับ เนี่ยฮะ แล้วเพื่อนๆก็กดตั้งค่า Apple Watch ครับ ตรงนี้นะครับให้เราเลือกถนัดซ้ายขวานะครับอ่าผมเอาขวา นะครับ นะฮะแล้วทีนี้มันก็จะทำการเชื่อม นะฮะ ทำการเชื่อม ต้องรอสักพักหนึ่งเลยครับ นานเลยครับตรงนี้ นะฮะ ทำการเชื่อมเสร็จแล้วเนี่ย อ่ามันจะให้เราว่า เอาอ่าปุ่มเนี่ยไว้ทางด้านไหนนะครับเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับผม มันจะมีด้านล่างด้านบนนะครับผมเอาด้านบน เสร็จแล้วก็กดดำเนินต่อ นะฮะ มันก็จะทำการอ่า นี่ฮะทำการแพร์เสร็จมันก็จะมาหน้านี้นะครับอ่ากดยอมรับ กดยอมรับเสร็จ เสร็จแล้วมันจะให้เราอ่า เมนูว่าเปิดการใช้ติดตามเส้นทางหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆใช้ก็เปิดนะครับแต่ผมผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะฮะ นะฮะมันก็จะมีให้เรา ตั้งข้อความนะครับ นะฮะ ตั้งข้อความว่าเราจะเอาข้อความตัวหนาหรือตัวอะไรมันจะมีให้เราสเกลให้เราดูด้วยนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่า นะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ดำเนินต่อ เสร็จแล้วเนี่ยมันให้เราสร้างรหัสนะครับ สร้างรหัสอ่าที่นี่เลยครับ แล้วจอเนี้ยมันก็จะมีรหัสด้วยนะครับผมอ่าเราก็สร้างรหัสผมเอารหัสง่ายๆก่อนนะครับ รหัสห้าห้าห้า อ่ากดสร้างรหัสนะครับ เวลาเรากดสร้างรหัสปุ๊บใช่ไหมฮะ นี่ฮะมันจะมาขึ้นที่นี่นะครับ เพื่อนๆก็อ่ะกด เอารหัสที่เราจำได้นะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูครับกดห้าห้า อ่านะครับแล้วก็กด ใช้รหัสนะครับ เขาจะให้กดอีกทีหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วเราก็แพ้ นี่ฮะ อ่าแพ้เมื่อกี้ห้าห้านะฮะเสร็จแล้วมันจะให้เราตั้งที่นี่อีก มันจะให้เราตั้งกิจกรรมหรือเปล่าอ่ะถ้าเพื่อนๆถ้าเพื่อนจะตั้งก็ตั้งนี่ฮะตั้งได้ มันก็จะมีบอกวันเกิดนะครับเนี่ย เกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ เกิดวันที่เท่าไหร่แล้วก็ ส่วนสูงน้ำหนักเพศอะไรอย่างนี้เราตั้งตรงนี้เพื่อที่เราจะใช้ในการแอปสำหรับอ่าแอปที่นับก้าวนับหัวใจอะไรเงี้ยฮะ อ่า อ่าเราผมไม่ตั้งแล้วกันนะฮะถ้าเพื่อนๆตั้งก็ตั้งไปนะครับ อันนี้ก็อ่า ติดตั้งการอัปเดตด้วยตัวเอง คุณได้รับการแจ้งก่อนติดตั้งอ่ะ ดำเนินต่อ อ่าเสร็จแล้วก็ติดตั้งแอป นะครับมาถึงขั้นตอนนี้ติดตั้งแอป นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะ ถึงตอนนี้มันจะนานหน่อยนะฮะ มันก็จะวนๆๆอย่างเงี้ย นานหน่อยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับผม รอจนมันเสร็จนะครับเนี่ยไอ้ที่มันขีดเล็กๆเนี่ยครับ เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะค่อยๆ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 เข้ามานะฮะเนี่ยตรงนี้นะ จะค่อยๆแบบจนมันเต็มนะฮะ เนี่ยจนมันเต็มเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองดูนะฮะ จนมันเต็มนี่ นาฬิกา มันก็จะ ไปพร้อมกันด้วยนะฮะนาฬิกามันก็จะวนจนมันวงกลมเนี่ยมันเต็มนะครับ อ่าเพื่อนๆลองดูนะฮะ เดี๋ยวเรารอจนมันเต็มแล้วกันนะครับตัวนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ Apple Watch นะครับ ก็ทำการแพร์แบบนี้เลยนะครับ แต่ต้องใช้กับ iPhone นะครับของ Apple Watch เนี่ยต้องใช้กับ iPhone เท่านั้นนะครับ เนี่ยมันก็จะแพร์ จนมันสุดนะครับ ไม่สามารถใช้รุ่นอื่นได้ ใช้แต่ Apple Watch ได้อย่างเดียว นะครับ อ่า นี่ฮะ รอจนมันแพร์จนสุดเลย นะครับ เห็นไหมฮะมันจะค่อยๆวิ่งไปนะฮะ เนี่ยค่อยวิ่งวิ่งไป นะครับก็เดี๋ยวเรารอก่อนแล้วกัน นะฮะ อันนี้ก็จะนะฮะ มันก็จะ วนพร้อมกันถ้ามันเต็มเนี่ย ตรงนี้หน้าจอเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอมาให้เรานะครับ นี่ครับ สักพักหนึ่งครับมันจะเต็มนะครับ ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นการอ่า ซิงค์ Apple Watch นะครับ กับมือถือ iPhone นะครับ ก็ใช้ อ่าวิธีเดียวกับผม บางคนเนี่ยคือยังไม่เคยใช้งานนะครับผมก็คือ อ่า กำลังจะซื้อใช้หรือ อ่าสนใจนะครับที่จะใช้งานแต่บางคนเนี่ยก็คือแบบมันอ่าใช้ยาก ซิงค์ยังไงอะไรเงี้ยฮะผมก็มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในช่องของผมให้เข้าใจง่ายๆนะครับเนี่ย รอจนมันเต็มนะครับ เนี่ยมันก็จะมันก็จะไปพร้อมกัน นะฮะ ไปพร้อมกัน เพื่อนๆดูนะฮะ ตรงนี้ก็จะนานนิดหนึ่งครับถ้าใครใครไม่เต็มเนี่ย เพื่อนๆอย่าอย่าอย่าแบบกดออกนะครับเพราะว่าต้องรอ รอจนมันเต็มนะครับถ้าเรากดออกเนี่ยเหมือนเหมือนว่าเราคล้ายๆว่าเราไป อ่า ขวางกั้นไม่ให้มันทำสำเร็จนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่สามารถซิงค์ได้มันไม่สามารถผ่านถ้ามันไม่สามารถผ่านขั้นตอนตรงนี้ไปได้เนี่ย มันก็ พวกเมนูอะไรต่างๆที่อยู่ตรงนี้ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ นะ เหลืออีกนิดเดียวนะครับ เนี่ยเวลามันมันมาปุ๊บมันก็จะบอกเลยว่ายินดีต้อนรับนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเห็นไหม อ่า เพื่อนก็กดเลยครับผมกดตกลงไปเลย นี่ฮะ เห็นไหมฮะเสร็จแล้วมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เลยเนี่ย เมนูมันจะมีเมนูให้เรา เนี่ยครับผม เมนูให้เราด้วยเราสามารถใช้เมนูตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อ่าเสร็จแล้วอันนี้ก็ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้คืออ่าซิงค์เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาตั้งที่อ่า Apple Watch เรา นะครับเราก็กดกดตามมันนะครับเนี่ยมันให้เรากดตรงนี้ฮะ จอภาพอะไรเนี่ยเนี่ย เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนไป เสร็จกดเสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็มาที่ตัวนี้ อ่ามันให้กดตรงนี้เราก็กดนะฮะ อ่ามันก็เด้งอ่าเสร็จสิ้น นี่ครับมันจะมีเมนูให้เราเลย เพื่อนๆเห็นไหมฮะเนี่ย เมนูให้เรา เนี่ยครับ เราสามารถใช้ได้นะฮะ เนี่ยฮะมันจะมีบอกเลื่อน ปัดลงนี้มันก็จะมีบอกนะครับผม กดทีหนึ่งตรงอ่ากด power ทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยที่ อ่ารหัสที่เราล็อก กดทีหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมานะฮะเราก็เลื่อนว่าเราจะใช้ทำอะไรเห็นไหมฮะ สามารถมาตั้งในนี้ได้เลยนะครับผม กดทีหนึ่งก็ออกนะครับผม แล้วก็กดค้างไว้ปุ๊บก็เปลี่ยนอ่า เปลี่ยนหน้าจอได้นะฮะเนี่ยกดกดค้างไว้ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้เราจะเอาแบบไหนก็ได้ชอบแบบไหน ได้หมด อ่า กดใช้งาน อ่าดูข้อความได้อะไรได้นะครับ เนี่ยตั้งเป็นภาษาไทยได้ภาษาอังกฤษได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้ Siri ได้กดกดตรงนี้ค้างไว้ จะใช้ Siri ได้นะครับ แล้วก็มีเมนูลับตรงนี้นะครับกด กดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเลื่อนขึ้นไปนะครับ กดค้างไว้ก็ปิดเปิดเครื่องนะครับผม แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็น กดตรงนี้หนึ่งทีนะครับก็จะเป็นเมนูย่อยให้เราเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เราก็สามารถใช้งานตรงนี้ได้นะครับเลื่อนได้ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับเนี่ยฮะ มีการตั้งค่ารูปภาพอะไรเนี้ยได้หมดนะครับ นี่ฮะ อ่า เพื่อนๆก็ลอง ลองไปเล่นดูนะครับ อ่านะครับผมก็แนะนำ แนะนำเพื่อนๆเท่านี้นะครับที่เหลือ เอ่อในการใช้งานอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ลองไปใช้ดูนะครับ อ่า วันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ